วันนี้นะครับขอพูดนะครับประเด็นผลพวงมาจากการอภิปรายเรื่องงบประมาณปี 68 ที่เพิ่งจบไปนะครับนะมีหลายคนบอกว่าสสพรรคประชาชนนะครับพูดไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับพูดผิดพูดถูกแล้วอย่างนี้นะครับจะเชื่อถือได้อย่างไรนะครับประเด็นก็คือผมก็งงว่าคนที่คอยจับผิดนะครับชัดเจนเขาพูดว่าจับผิดในเรื่องคำพูดนะครับมันอาจจะพูดผิดสระอิสระอาหรือ สะกดไม่ถูกบ้างหรือทำความเข้าใจผิดบ้างนะครับนะซึ่งก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เขามาแซะนะครับแล้วก็ประกอบกับการที่อาจจะมีการเลือกตั้งราชบุรีด้วยว่าเป็นเนี่ยพรรคนี้นะครับนะแพ้การเลือกตั้งประชาชนไม่น่าเชื่อถือพอพูด ในงบประมาณนะก็ไม่น่าเชื่อถือนะครับนะมีคนพยายามแซะอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเขาลืมไปดูครับลืมพูดถึงเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับที่สสพรรคประชาชนอภิปรายในสภาเรื่องของงบปี 68 นะครับมันหลายๆเรื่องชัดเจนนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่าการบริหารประเทศนะครับของรัฐบาลนะครับหรือของราชการนะครับที่มีส่วนในการบริหารประเทศทุกวันเนี่ยนะครับในการเสนองบประมาณทำโครงการแต่ละโครงการนะครับมันเสนองบประมาณเกินความเป็นจริงมากนะครับนี่คือการเมืองแบบ เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้นะว่าประเทศเราเนี่ยมีเงินงบประมาณปีปีขนาดนี้เขาใช้อะไรไปบ้างแล้วมันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติมากน้อยแค่ไหนนะครับพรรคประชาชนนะครับทำให้เราตาสว่างเห็นนะอย่างถาดหลุมนี่เอ่ยหรืออย่างงบประมาณซอฟต์พาวเวอร์เอ่ยบางโครงการมีอีกหลายๆโครงการนะครับที่แม้กระทั่งเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมครับนะ ว่าบางโครงการเนี่ย บางโครงการถูกตัดไปแล้ว 20% นะครับนะก็ยังสามารถทำงานได้ นั่นเห็นไหมครับว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่บ้านเมืองเรานะครับทำไมถึงเวลาจะทำงานอะไรโครงการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนหรือพัฒนาไม่มีเงินถูกไหมครับเพราะเงินเหล่านั้นอ่ะมันถูกเอาไปใช้กับเรื่องพวกนี้นะครับไอ้เรื่องที่มีการ เสนองบประมาณเกินจริงนะครับถ้าไม่มีอย่างสสพรรคประชาชนนะครับเขามาคอยตรวจสอบหรือคือเขาไปทำงานเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยแล้วเราจะเสียเงินไปอีกเยอะแยะนะครับเงินที่เขาตัดงบประมาณ ลงไปได้เนี่ยมันจะไปช่วยพี่น้องประชาชนได้อีกมากเท่าไหร่นะถ้าลองคิดดูนะครับเนี่ยถ้าพรรคประชาชนเขาได้เป็นรัฐบาลเงินมันจะถูกประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เราเห็นได้ชัดว่าทำไมการเมืองเดิมถึงได้กลัวพรรคประชาชนนะครับข้าราชการผู้มีอำนาจเก่าๆเดิมๆนะครับทำไมถึงกลัวไม่อยากให้พรรคประชาชนเข้าไปมีอำนาจในการที่จะบริหารประเทศเพราะว่าอะไรเพราะทุกวันนี้นะครับข้าราชการเลยผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนะครับคุณได้ยินว่าตั๋วไหมถูกไหมครับแต่ละตำแหน่งจะต้องมีตั๋วเท่านั้นเท่านี้เพื่ออะไรเพื่อเข้าไปเนี่ยครับเพื่อจะไปเข้ากินงบประมาณแบบที่เห็นเนี่ยนะครับนะแต่ว่าพอพรรคประชาชนถ้าเขาเอามาแชร์แบบนี้นะครับถ้าเกิดเขาเข้ามา ไปเป็นผู้บริหารนะครับเขาก็จะสามารถที่จะตรวจสอบงบประมาณตรงนี้ให้เป็นความจริงได้ซึ่งมันก็จะไปกระทบกับคนที่มีอำนาจเดิมๆการเมืองแบบเดิมๆนะครับนะทำไมมันถึงต้องมีการซื้อเสียงเข้าไปทำไมมันต้องมาจ่ายเงินเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่สูงถูกไหมครับนั่นเพราะชัดเจนว่างบประมาณมันถูกเอาไปใช้อย่างไม่ถูกต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณพรรคประชาชนที่ทำให้ประชาชนคนไทยนะครับได้เห็นได้ตาสว่างว่างบประมาณแผ่นดินเราเนี่ยครับมันสามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้เยอะๆถ้าข้าราชการหรือนักการเมืองหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตรงไปตรงมากับประชาชนเห็นหัวประชาชนบ้างนะครับนะอันนี้พูดมาตรงๆว่าขอขอบคุณส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่แซะนะครับ คุณจะแซะมันก็เป็นสิทธิ์นะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าอยู่ๆคุณคนที่แซะนะเท่ากับคุณสนับสนุนคนที่จะ กินเงินงบประมาณของประเทศนะเท่ากับเขากินสวัสดิการของคุณนะหรือคุณจะได้ประโยชน์ด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ในส่วนตัวนะครับในฐานะของประชาชนอย่างผมนะผมเห็นด้วยกับพรรคประชาชนอย่างแท้จริงทำต่อไปนะครับนะและผมเชื่อว่าอยากให้เป็นรัฐบาลนะครับประเทศไทยนะครับเราร่ำรวยได้แน่นอนจากการทำงานแบบเนี้ยแบบพรรคประชาชนนะครับสวัสดีครับ